ใช้คำนี้นะ
อืม
โชคดีที่ชนะถามว่าถ้าเจออีกเกมหนึ่งมันอาจจะไม่เป็นแบบนี้
อืม
อืม
เพราะว่าในเรื่องของ attitude ในการเล่นในบ้านมันเป็นเรื่องที่สำคัญอยู่แล้วก็ต้องชม
อืม
แฟนบอลเอเวอร์ตันเหมือนกันว่าสถานการณ์ของพวกคุณจะอยู่ตรงไหนกันแล้วแต่มันสู้กันแบบยิบตาสู้กันแบบที่แบบความเอเวอร์ตันเป็นเอเวอร์ตันเนี่ยมันออกมาเห็นชัดเจนมาก
อืม ครับพี่ท็อปเมื่อวานนี้คือเชลซีพี่ท็อปมองมองว่าเชลซีเล่น drop drop ไปเยอะไหมฮะเมื่อวาน
เมื่อวานพี่ภาคอะไรพอดีเห็นใน feed มันมี feed ก่อนเกมมาประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งอ่ะก่อนที่ก่อนที่ตรงสนาม
ครับ
มันมีแฟนเชลซีเป็นได้แฟนแฟนเชลซีแฟนเอเวอร์ตันเป็นพันเลยนะ อยู่อยู่หน้าสนามอ่ะ ก็ยังสงสัยเอ๊ะว่ามันมันมาประท้วงหรืออะไรมันก็ไม่ได้ประท้วงอะไรนะ คือมารอรอนักเตะเลย แล้วพอนักเตะมา
อืม
มันก็จุดพลุไฟอ่ะที่พลุไฟที่ที่ชายเส้นเป็นมีเรื่องตอนเนี้ย ไอ้จุดพลุไฟสีน้ำเงินมันเนี่ยขึ้นมาแบบ
อ่าอ่า
คือเหมือนก็เหมือนกับว่ามัน ผมว่ามัน
ปลุกเร้า
มัน ปลุกเร้าตั้งแต่เริ่มเกมอ่ะ
อืม
แล้วนักเตะเอเวอร์ตันลงมาทุกคนแบบดูแบบ ดูใจแบบดูแบบหน้าตามันเขิมมากอ่ะมันลงมามันแบบโอ้ย
ฮึกเหิมอ่ะ
คือกองเชียร์มารับขนาดนี้ถึงหน้าบ้านแล้วเนี่ยก็
ครับ
อืม
ก็คิดว่าเออเกมนี้เอเวอร์ตันคงสู้สนุกแน่ๆแล้วก็แล้วก็พอถึงเวลามันก็เป็นจริงก็จะเห็นได้ว่ามันสู้มันสู้แบบ
อ๋อ ครับ
โหไอตอนก่อนลงสนามนะไอไอตัวอะไรนะพี่ไอดาวรุ่งที่พี่เตี้ยชอบอะ
กอร์ดอนอ่ะกอร์ดอน
ไอ
แอนโทนีกอร์ดอน
กอร์ดอนกอร์ดอน
แอนโทนี
มันนี่เลยก่อน
แอนโทนีกอร์ดอน
ก่อนลงสนามมันมันมันยืนอยู่ข้างหน้าแล้วมันตบไหล่ปุ๊บปุ๊บเรื่อยมันตบนี่แล้วนะลงสนามแบบมันมันเอาอ่ะมันบอกว่านี่มันเอาแน่คือ
จะหมด
แล้วนักเตะเอเวอร์ตันทุกคนเมื่อวานเนี้ยดูแบบมันไม่มีพูดเล่นแล้วมันแต่ละคนมันภาษากายมันได้ผมว่าแล้วก็ ไม่ใช่ว่าเชลซีเล่นไม่ดีแล้วแต่นักหนานะเชลซีก็เล่นตามมาตรฐานของเชลซีแหละแต่ว่า อ่าเชลซีก็ต้องรับว่ามีปัญหาเรื่องของการทำประตูอยู่แล้วเพราะว่า
อืม
มัน ไม่มีกองหน้าที่ที่จะทำได้ตลอดเวลาใช่ไหมพี่ถ้าเกิดว่าเจอทีมไหนที่มันเล่นแบบจริงจังแข็งแกร่งหน่อยเชลซีจะมีปัญหา ก็เมื่อวานก็เข้าแก๊ปพอดีแล้วเล่นไม่ได้เลยข้างหน้าเชลซีเมื่อวานเนี้ยอืม
อืม
อ่าพี่ท็อปพี่ท็อปบอกว่ากองหน้าเล่นไม่ได้แล้วลูกากูมีไว้ทำไมพี่เตี้ยครับ
อืม
ครับ
<laughs>
ลูกากูมีไว้ทำไมครับมีตัวสำรองไม่เปลี่ยนสามตัวก็ไม่เปลี่ยน
ลูกากูไว้ทำไม
เออผมว่าผมว่าทูเคิลกับลูกากูมันจบแล้ว
อืม
มันจบแล้วเพียงแต่ว่า
<laughs>
ครับ
เขาเขาก็มันต้องหนีบเอาไว้ก่อน แล้วก็การเล่นของ มันเหมือนเหมือนลูกากูไปเล่นวงทูเคิลไม่ได้เล่นคนละคีย์แล้วอะ
อ่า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 
อืมมันก็ทำให้รู้สึกว่าโอเค นอกจากจำเป็นจริงๆ แล้วก็ลูกากูลงไปยิง เขาถึงจะใช้ต่อเนื่องแต่ตอนนี้ลูกากูลง
อืม
อืม
ไปแล้วมันมันดูเทอะทะ เพราะว่าการเคลื่อนที่เอง อ่าในริมเส้นเขาก็เคลื่อนที่ไม่ได้เหมือน ไม่ได้เหมือน เมสันเมาส์ไม่ได้เหมือน ไคฮาวเวิร์ดหรือแม้กระทั่ง ตัวติโบ อีกคนนึงอ่ะที่ที่เล่น
แวนเนอร์ แวนเนอร์
ติโมเวเนอร์เองเนี่ย
ติโบแวนเนอร์ อืม
มันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น ความตอนนี้ฟุตบอลมันเคลื่อนที่หลากหลายเขาชอบมากกว่า แน่นอนว่าโอเคบางเกมเขาเปลี่ยนลูกูลงไปก็จริงแต่ลูกูรู้สึก มันไม่ได้ตอบโจทย์เขาเท่าไหร่แล้วก็มันไม่ได้ยิงเป็นกอบเป็นกำมันก็ต้องก็ต้องยอมรับว่า
อืม
เขาก็มีโค้ชทุกคนมันมีความเชื่ออยู่ว่าอ๋ออันนี้มันลงไปมันก็ไม่ไม่ได้พัฒนาขึ้น ไม่ได้ยกระดับทีมเลย
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นไปได้ที่
ครับ
ความสัมพันธ์ระหว่าง เขากับลูกากูเองมันมันน่าจะจบ
อืม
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 พี่ท็อปแล้วจริงๆมันหลังเกมอ่ะมันก็มีนอกจากเรื่องลูกากูอาจจะไม่ไม่ได้มีการพูดถึงเท่าไหร่แต่ก็มีเรื่องของประเด็นของคริสเตียนพูลิซิชเหมือนกันที่ คุณพ่อเขาออกมาทวิต
อืม
ว่าแบบลูกชายไม่ได้ลงเลยสี่สองสามเดือนมานี้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยทั้งทั้งที่พี่เตี้ยเขายังบอกว่าพูลิซิชเนี่ยอันตรายกับ บอลสไตล์ของทูเคิลนะเออแต่ว่า
อืม
เขาก็เลือกที่จะไม่ใช้พูลิซิชนะพี่ท็อป
อืม อืม ก็เพราะเขายังใช้เมาส์อยู่ไง เขายังใช้เมสันเมาส์อยู่ยังใช้ ยัง ยังก้ำกึ่งระหว่าง
แวนเนอร์
อะแวนเนอร์แวนเนอร์กับปูริสิกยังก้ำกึ่งกันอยู่คือจริงแวนเนอร์มันไม่ใช่ตำแหน่งปูริสิกเลยนะ มันคนละเรื่องเลย แต่อาจจะเป็นว่าปูริสิกมันอาจจะบอบบางไปหน่อยมั้งเจอเจอเกมหนักเจอเกมอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อย จะไว้ใจเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยครับแต่ผม
ครับ
ก็เชื่อผมก็ชอบปูริสิกเหมือนกันชอบแต่อยู่ดอร์ทมุนด์แล้ว ว่า
นั่นดิผมก็ชอบ
อืม
ว่าคนนี้คล่องมากไปถ้าเกิดใช้งานถูกนะโอ้โหเก่ง
เออผมกลัวถ้ามันลงมาเจอลิเวอร์พูลเลยผมกลัวผมว่ามันมันมันอันตราย
เก่งจริง อืม
อืม อ่าเขาบอกว่าเนี่ยคุณอานนท์บอกว่า เดี๋ยวเชลซีมันจะมาเก่งนัดชิงกับลิเวอร์พูล <laughs> เออผมก็คิดอย่างนั้น
อ่า
เจอเอเวอร์ตันเล่นอย่างนี้ โอ้เห็นกองหลังเล่นไหมล่ะ
ไม่หรอกผมว่า
นี่คือผมว่าเชลซีเล่นไม่ดีเอาพูดเอาผมพูดเลยกองเชลซีเล่นไม่ไม่ดีเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ่อต้องมองนี้ก่อนว่า เอ่อถ้าเรามองในแง่ของฟุตบอลต้องต้องต้องเห็นใจนะหนึ่งคุณเล่นกับ
อืม
กับนอกบ้านคุณเล่นนอกบ้านอันดับแรก นะแล้วก็ คุณถ้าคุณเล่นบอลเป็นนะคุณ หรือหรือเคยมีโอกาสได้เล่นบอลกับทีมที่มันมันหมาจนตอกอ่ะ มันจะฟีลลิ่งมันจะเป็นอย่างโอ้โหไอ้นี่
โอ้
อืม
มันมาเร็วจังวะไอ้นี่มันทำไม
มาอีกแล้ว
มายังไงวะ
โอ้โห มันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยมันทำไมมันมันเสี่ยงตายหมดนะเฮ้ยมันโอ้โหมันลุยแหลกเลยนะ
มัน มันจะมีเก้าครึ่งเก้าพิเศษอะ
ชอบเนี่ยบอลอย่างเงี้ยพี่เตี้ยชอบบอลอย่างเงี้ย
ใช่
เร็วกว่าเดิมพิเศษอยู่เก้าครึ่งเก้าอ่ะ
บอลอย่าง
ใช่
ไม่บอลอย่างเงี้ยพี่เตี้ยชอบ
ก็เลย อืมเอ้า
เอเวอร์ตันเนี่ย
ก็ก็ถึงบอกว่า ถ้าคุณรู้จักธรรมชาติของความเป็นเอเวอร์ตัน คุณจะรู้เลยว่าเอเวอร์ตันเล่นแบบไหน
จริง
เอเวอร์ตันไม่จำเป็นต้องต่อบอลเยอะ
มันก็เอเวอร์ตันมันก็ต้อง
ไม่ต้องทำอะไรมากบอลออกข้าง
อืมไม่ต้องต่อเยอะโยนอย่างเดียว
หาหาศูนย์หน้าตัวใหญ่มงปุ้มเก็บบอลที่สองกองกลาง
โยนไป
tackle เก่งๆ คือภาพของเอเวอร์ตันมันเป็นแบบนั้น
ครับ
คุณจะบอกว่า เอเวอร์ตันมาต่อบอลเตาะแตะเตาะแตะค่อยๆเล่นไปอ้าวจากจากเอ่อจากถ้าเป็นภาษาฟุตบอลก็คือจาก defense third building up ขึ้นมา middle third middle third เสร็จแล้วมา final third แล้วโอ้โห cut back มีการเลี้ยงแต่ มันไม่ได้ บางบางครั้ง
เอาพี่เดี๋ยวก่อน
บางครั้งสมองนักเตะไม่รับ
<laughs> เดี๋ยวแบมขายจะเปลี่ยนได้เดี๋ยวปีนี้ขอพาดีตกชั้นก่อนเพราะตอนนี้อันดับของเอเวอร์ตันอยู่อันดับที่สิบแปด นะครับอยู่ในโซนตกชั้นอยู่แต่ว่าสามสิบสองคะแนนแต่ว่าอันดับเหนือขึ้นไปเนี่ยสามสิบสี่ สามสิบสี่นัดสามสิบสี่แต้มมีอยู่เบอร์ลี่แล้วก็ ลีดยูไนเต็ดซึ่งก็ แพ้กับ
ลีดลีด
อ่าลีดแพ้กับแมนซิตี้ด้วยไงโอ้ผมอุตส่าห์ตั้งใจเชียร์นะพี่
อืม
พอเห็นพี่เตี้ยพอเห็นผมเห็นลีดเล่นสิบห้านาทีนะโอ้โห
เชียร์แมนซิตี้
ปิดปิดไฟนอนเลย
อืม
ไม่มีความแน่นอนเลย
มันกลัวใคร กลัวใครที่ไหนละลีดมันก็ลุยไปงั้นแหละแต่ว่า
เออลุยยิงนะ
คือถ้าไม่ใช่ซิตี้ไม่ตัววานเนี่ยไม่ใช่ซิตี้อ่ะพี่ว่าลีดไม่เละขนาดหรอกมันก็ มันก็เกมรับมันดีขึ้นไง
ใช่ใช่ ก็ดีขึ้นแต่ก็
แต่ว่าถึงเอเวอร์ตันย้อนย้อนเอเวอร์ตันนิดนึงมันมีอย่างหนึ่งเมื่อวานนี้ก็ตลกกัน
ได้ได้
พักภาคไปก็ขำ มันก็เอาพวกนักเตะตำนานมานั่งดูเต็มเลยนะ
ครับ โอ้เยอะนะ
อืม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 
ถึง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 ขนาดพึ่งของขลังอ่ะพึ่งของขลังแล้วตอนเนี้ยเอเวอร์ตัน
ผลมา เออ ผลมาเลยพี่ท็อปไล่เรียงนะมีโจลอยมีเตอร์ลีดนู่นนี่นั่น
ผมว่ามันมัน มันเนี่ย ปีเตอร์ลีด แกมชาร์ป
เกมชาร์ปเกมชาร์ปโอ้โห
โอ้
เที่ยวมากันเต็มอัฒจันทร์เลยก็คิดว่าเออก็คงก็อ่ะโอเคได้เอาปลุกขวัญกำลังใจกันไป
ไม่หรอกพี่มันต้องมาให้กำลังใจเพราะ
เออ
อืม
มันจะตกชั้นไม่ได้
อ่า
เพราะเรื่องของเรื่องมันยอมให้ตกชั้นไม่ได้ไง
อืม
แล้วเจออย่างเชลซีด้วยมันยิ่งฮึกเหิมไปใหญ่
อืม คือคือ ผมว่าผมว่ามันเป็นมันเป็นในจิตวิทยาที่ที่ชัดเจนนะว่า รุ่นพี่มันอาจจะอาจจะเอาจากฟุตบอลปัจจุบันนะ แต่ว่ายีนของของความเป็นเอเวอร์ตันมันจะถูกถ่ายทอดด้วย
อืม ใช่
ด้วยด้วยจิตวิญญาณและคำพูดที่เฮ้ย ประวัติทีมกูเนี่ยกูสร้างมาเนี่ยขนาดตัวกูไม่มีเลยนะ ตัวกูแย่กว่ารุ่นมึงอีก
ใช่ใช่ใช่
แต่มึงมึงไม่สามารถรักอะไรเนี่ยมึงมาตกชั้นเพราะรุ่นมึงเนี่ยไม่ได้นะ
ใช่ใช่
อะไรมันก็ต้องมีคำพูดแบบนี้ อืม
ใช่ เพราะยุคปีเตอร์ลีดยุคเกมชาร์ปนี่คือยุคที่ได้แชมป์ดิวิชั่นหนึ่งนะ ยุคที่แบบว่าดังสุดยอดเอเวอร์ตันเลยนะ
อ่า
สุดยอดมาก
ได้แชมป์แต่ไม่ได้ไปยุโรปไงไม่ได้ไปยุโรปเพราะบางทีมก็มีเรื่องอยู่ไงก็เลยไม่ได้ไป
ครับ เอ้ย เออว่าทีมอะไรเนาะ อืม ขอโทษขอโทษพี่ขอโทษขอโทษเอ
อ่าครั่บครับมันไม่เป็นอุบัติเหตุ
อ มีคำถามถามพี่เตี้ยกับพี่ท็อปถามเล่นๆวันนี้เอเวอร์ตันเล่นไปสามสิบสี่อีกสามสิบสามนัดเหลือนัดตกค้างหนึ่งนัด พี่เตี้ยว่าเอเวอร์ตันรอดตกชั้นไหมครับ
อืมมันมันเป็นเขาเขาเอเวอร์ตันเจอทีมทีมใหญ่อยู่สองครั้งมั้ง
มีเลสเตอร์
นั่นแหละนั่นโปรแกรม
อืม
มีเยือนเลสเตอร์เยือนวัตฟอร์ดแล้วก็ไปเยือนอาร์เซนอล
อืม อืม อืม
แล้วมีเล่นในบ้านสองนัดเจอเบรนท์ฟอร์ดกับคริสตัลพาเลซ
ผมผมยังแอบมองว่า เอเวอร์ตันมีโอกาส ดูโดยจากฟอร์มนะโดยจากฟอร์มณปัจจุบันเนี่ย เอเวอร์ตันมีโอกาสและเกมในมือเนี่ยมันยังมีอยู่ ผมก็ยังเชื่อว่าเอเวอร์ตันมีโมเมนตัมที่ดีที่ ที่แกมชาร์ปรู้สึกตกใจไหมทางแลมพาร์ดอะแลมพาร์ดรู้สึกรู้สึกได้ว่า
อืม
เขาจะต้องทำยังไงกับเอเวอร์ตันณนาทีนี้ เขาจะต้องลืมวิธีการของเขาก่อนแล้วก็เอา
อืม
ครับ
ความเอเวอร์ตันออกมาให้แบบเยอะที่สุดถึงจะอยู่รอด
เขาเขาต้องถอดความเป็น มิดฟิลด์คลาสสิกออกไปก่อน
ถูกต้อง
เขาต้องเอามิดฟิลด์ตัวรับเข้ามาใส่ตัวเองก่อน
แล้วก็ มันเหมือนมันเหมือนคุณต้องคุณต้องคุณต้องเอ่อลงจากรถเฟอร์รารี่
อืมอืม
แล้วก็ต้องมาขับรถบรรทุก
อ่า
ให้มันเร็วให้มันให้มันคล่องตัวที่สุด แล้วก็เรียนรู้กับการขับการขับรถบรรทุกอะให้มันให้มันเก่งที่สุดเท่าที่คุณทำได้ก่อนไม่ถึงเวลาคุณจะคิดแบบเฟอร์รารี่มันคิดไม่ได้มันต้องคิดแบบ
อ่า
ตอนนี้มันคิดแบบรถบรรทุกอะ เฮ้ยกูจะพายรถบรรทุกคันนี้
อ่าครับก็ดี
ไปยังไงวะ
ส่วนส่วนตัวผมก็อยากให้เอเวอร์ตันอยู่รอดนะครับผมว่ารอด
อืม
ที่ท็อปว่ารอดไหม
ก็ก็โปรแกรมเอเวอร์ตันเมื่อกี้แต่โปรแกรมเบอร์ลี่อ่ะจะเจอวิลล่าสองเกมไง ถ้าเจอหลับจะช่วยแลมพาร์ดซะหน่อยก็ <laughs> ก็ได้นะ ก็มีโอกาสกันนะ
มันมันมันไม่ช่วยหรอกไม่ว่าก็เป็นมันเป็นเรื่องของของของ
<laughs>
ของวัฒนธรรมอยู่แล้วว่าเออมืออาชีพต้องใส่กันอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
มืออาชีพนะพี่
ผมก็ยังมองว่าจริงๆแล้ว
<laughs>
โดยโดยโดยค่าเฉลี่ยก่อน ทางเบอร์ลี่แน่นอนว่าเขาเขาเจอปัญหาเรื่องของ อ่าจะบอกว่าเกมรุกของเขาเนี่ย มันระยะหลังเนี่ยต้องยอมรับว่าเขาเขาไม่มีเสน่ห์เหมือนในยุคก่อน การขายไปของคริสวูด
อืม
เอาทางด้านของเวคฮอสมาแทนมันก็ไม่ได้ไม่ได้ตอบโจทย์เท่าไหร่ ในขณะเดียวกัน
อืม
ตัววัตฟอร์ดเองหรือแม้กระทั่งข้างบนเนี่ยอย่างลีดยูไนเต็ดเองเนี่ย ก็เริ่มแล้วนะเห็นได้ชัดว่าพวกเขาเองก็ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาดเพราะนั้น นาทีนี้ผมว่า ยังมองว่ายังยังแอบมองที่เอเวอร์ตันมากกว่าเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือเขาเริ่มรู้เข้าใจว่าวิธีการเล่นของเขาเป็นยังไงและการชนะทีมใหญ่เนี่ย
อืม
โมเมนตัมมันจะรู้สึก inner ของนักนักบอลมันจะเริ่มจะเริ่มมาเออกูต้องเล่นแบบนี้กูถึงชนะ อืม
นะ
อืม
ก็เห็นด้วยครับอยากให้เอเวอร์ตันอยู่ต่อครับเดี๋ยวดาร์บี้แมตช์เมอร์ซี่ไซด์เราไม่มีมันจะเหงา
เดี๋ยวจะเหงาเดี๋ยวจะเหงานะเราอ่ะเดี๋ยวจะเหงา
เอาผมผมไม่อยากให้ตกอยู่แล้วพี่ผมไม่ผมไม่ผมเข้าใจวิธีการเล่นของเอเวอร์ตันอยู่แล้ว
<laughs>
เราเข้าใจเราเข้าใจเราเข้าใจอยู่แล้วว่าทำไมเขาถึงต้องเล่น วิธีการอย่างนั้นอยู่แล้วเรา เราก็อยู่ใน moment อย่างนั้นมาผมอยู่กับพี่เตี้ยมาผมรู้การที่เราเป็นแบบทีมเล็กๆเราก็ต้องแบบเล่นแบบวิธีของทีมเล็กๆไงอะไรอย่างเงี้ยทีมเขาใหญ่กว่าทีมเขาดีกว่าในช่วงนี้เราก็ต้อง
อืม
ก็ต้องยอมรับว่าเขาเป็นอย่างนั้นเขาดีกว่าเราก็ต้องต่อสู้ให้ได้แค่นั้นแหละนะครับ
อืม
อ่า เรือใบไม่พลาดเลย ลิเวอร์พูลก็แบบ พยายามอยู่นะพยายามอยู่แต่ว่าด้วยความที่แบบผู้เล่น
<chuckles>
เยอะพอสมควรนะครับแต่ก็ยังสามารถเอาชนะ นิวคาสเซิลจอมฮอตในบ้านไปได้นะครับ ก็ถือว่าถือว่าเกมนะครับพี่เตี้ยครับ คือ ก็มันก็ต้อง rotation ใช่ไหม ถูกไหม
ใช่ ถูกต้อง
เออ มันจะทำอย่างอื่นก็ไม่
คือ ผมบอกผมบอกตอนเนี้ย สิ่งที่มัน มีเสน่ห์สำหรับพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เห็นได้ชัดคือ ทั้ง ทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็แมนซิตี้เนี่ย มีการ rotation ในในความสุ่มเสี่ยง ที่จะลุ้นแชมป์เหมือนกัน ซึ่งมันไม่
อืม
คือมันมันจะเป็นฤดูกาลที่พิเศษหน่อยตรงที่ว่า ทั้งคู่เนี่ยกล้าที่ rotation
ครับ
ทั้งคู่เลยนะกล้าที่ rotation แล้ว แล้วตัวคุณภาพทีมมัน มันไม่ได้ด้อยลงอันนี้คือเสน่ห์ของฤดูกาลนี้ คราวนี้มันก็ต้องวัดอีกว่า ในในอีกสี่ห้านัดที่เหลือเนี่ย rotation เหมือนกัน ใครจะพลาดก่อนกันอันนี้เป็นแค่นั้นเองตรงแก๊กเนี้ยถ้า ถ้าคุณพลาดเกมเดียวบางทีมันอาจจะหลุดแชมป์ไปเลยก็ได้ เพราะว่าอ่ะอย่างตอนเนี้ยเรารู้อยู่แล้วว่าซิตี้วิธีการเล่นของเขาก็คือครองบอล ให้คู่ต่อสู้วิ่งไล่ไปเรื่อยอ่ะคู่ต่อสู้ ไม่ไล่อยู่ในแดนแดนในแดนตัวเองอย่างเดียว ก็นวดจนช้ำเสร็จปุ๊บ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับซิตี้ณเวลานี้คือ set play
อืม